สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอนะคะนี่ ต่อไปก็มาเจอกับสระนะคะ สระ ของ เราก็มีด้วยกัน สามสิบสอง ตัวนะคะ เริ่มแรกด้วยสระอะสระอาสระ
อี
สระ
อี
สระ
อึ
สระ
อือ
สระ
อุ
สระ
อู
สระเอ
เอ
สระ
เอ
สระแอ
แอ
สระแอ
แอ
สระ
โอ
สระ
โอ
สระอสระอสระ
อัว
สระอัวสระเอีย
เอีย
สระเอียสระเอือสระเอือสระเออสระเออสระอัมสระไอไม้ม้วน
ม้วน
สระไอไม้มาลาย
ลาย
สระเอา รือรือ
ลือ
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 นี่ก็เป็นการทบทวนของสระ สามสิบสอง ตัวนะคะ ขอให้นักเรียนทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเจอกับคลิปต่อไปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ